นายณภัทรปรากฏตัวครั้งแรก หลังกลับมาใช้สถานะโสดยังไม่พร้อมตอบเรื่องส่วนตัว หลังจากที่ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ได้กลับมาใช้สถานะโสด ปิดฉากความสัมพันธ์ข้ามเส้นเพื่อนกับนางเอกสาวคนสนิทใบเฟิร์นพิมชนกท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ และเพื่อนพ้องคนสนิทที่ส่งตรงมาถึงทั้งคู่อย่างล้นหลาม ล่าสุด นายณภัทรเสียงสมบุญพระเอกหนุ่มชื่อดัง ก็ได้ออกมาพบปะกับสื่อมวลชนอีกครั้งในงานบวงสรวงภาพยนตร์อารมณ์ดีเรื่องใหม่มานะแมนณอาคารมาลีนนท์ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์รวมกับเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงภายในเรื่องถึงบทบาทตัวละคร พร้อมเชิญชวนแฟนๆทุกคนให้ร่วมกันติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ที่การันตีย้ำๆว่า สนุกสนานครบรสอัดแน่นความบันเทิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านกระแสข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวและประเด็นอื่นๆนายณภัทรยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ในเวลานี้ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังคงมีรอยยิ้มสดใส และทักทายทุกๆคนอย่างเป็นกันเองทำเอาแฟนคลับที่เป็นห่วงต่างก็ใจฟูไปตามๆกัน